ไม่ผมไม่ได้ป่วยผมผมไม่ได้ป่วยผมไม่ได้ป่วยมัน เมื่อคืนก็เหมือนเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆครับ
อ๋อแค่นอนไม่พอพักผ่อนไม่เพียงพอเหรอหรือไง
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้ามันก็เรื่องปกติ
ช่วงนี้รับงานเยอะเหรอคะ
ใช่ ไม่ครับมันแค่จังหวะเมื่อเช้าเฉยๆแต่ว่าช่วงนี้ผมก็น้อยลงแล้วครับเพราะว่าปิดกล้องเนี่ยเรื่องเข็มซ่อนปลายก็ปิดไปเรื่องหนึ่งแล้ว ก็มันก็จะสบายขึ้นเยอะตอนนี้ก็รอดูผลงาน ตรงนี้ก็ โอเคได้ได้พลังใจคืนมา
อ่า
อ่ามันก็เราก็ทำงานแต่ว่าผมโอเคผมแค่ง่วงเฉยๆครับตอนนี้
แกง่วง
ไม่ได้ไปหาหมอหรือไปอะไรเหรอคะ
ไม่ได้แวะไปหาหมอหรือว่าไป
อ๋อแวบแวบหมอฟัน
อ๋อ
ครับ
จริงหรือเปล่าหรือมุก
หมอฟันใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ครับ
เรียกว่าก็คือยังได้นะ
ครับ
ยังได้นะ
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับครับ
หลังจากนี้ต้องกลับไปฟิตร่างกายหรือยังไงไหมคะให้แบบ
อ่า ผมจริงๆผมก็ผมว่าช่วงนี้ผมก็โอเค
กระชุ่มกระชวย อืม
จริงมันก็นอนพอแหละปกติแต่ว่าแค่เมื่อคืนเฉยๆครับไม่มีอะไรเลยครับผมโอเคทุกอย่างเลยครับผมแค่ง่วงครับตอนนี้ ใช่ครับ
อย่างคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรช่วงนี้แน่นไหมเก้า
หรือ
คอนเสิร์ตเหรอครับก็ยังจ้างได้อยู่ครับใช่ครับก็ อ่าก็มีมีส่วนใหญ่เป็นพวก festival หรือว่าเป็นงาน งานของ สายทางของพวกผมอะไรเงี้ยครับใช่แบดบาบูนก็ก็จะแบบ อ่าคนชอบมันๆหน่อยแต่ว่าถ้า ถ้าจะจ้างก็เล่นได้หมดฮะฮิปฮอปก็เล่นฮะใช่ครับ
แนว
ได้ทุกแนวครับ แต่ถ้าเพลงเอ่อยากๆหน่อยก็ ฝากเคลียร์ค่าลิขสิทธิ์ให้ด้วยแค่นั้นเองได้ครับ
แต่ตอนนี้คิวยาวถึงสิ้นปีอะค่ะเก้า
โอ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นว่างอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ใช่ก็ช่วงนี้ก็ถ่ายหนังครับแล้วก็ช่วงอ่า
เออ
มันก็จะมีวันว่างมีช่วงกลางคืนก็เล่นได้ครับ
เธอทำงานหนักอะช่วงเนี้ย
โอ้ก็ นิดนึงครับ มันแต่ว่าเดี๋ยวถ้าผ่านช่วงประมาณเดือนสองเดือนนี้ไปก็มันก็จะเบาลงแล้ว
เพราะว่าเป็นหนัง
คือก่อนหน้านี้มันเป็นพวกโควิด อ่าที่ที่มันเลื่อนมาชนชนกัน ครับ
ก็เลยมากระจุกอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มค่อยๆน้อยลงน้อยลงแล้วเราก็จะสบายขึ้นเหลือทีละเรื่องอะไรเงี้ยเพราะผมจะชอบทำทีละเรื่องอยู่แล้วถ้าเป็นปกตินะครับ
เราไม่ชอบรับงานซ้อนอยู่แล้วเนาะมันใช้พลังงานเยอะเนาะ
เออใช่ใช่ใช่เราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นด้วย
เออ
ครับ
แต่ไหวเนาะเพราะกำลังใจจากวีดีมาก
โอ้ยดีใช่ก็หนักพอกัน
เออ
ก็เขาก็เข้าใจเราแล้วเราก็เข้าใจเขาเพราะว่าก็ จริงๆก็ทำงานหนักทั้งคู่แหละครับใช่ครับ
ที่ผ่านมาจูนกันยังไงเวลาต่างคนต่างทำงานเยอะๆอย่างเงี้ย
ก็ ก็เข้าใจแล้วก็คุยกัน แล้วก็ถ้าจะไปเที่ยวไปไหนที่เราจะใช้วันว่างร่วมกันเงี้ยก็ อาจจะอาจจะต้อง plan หน่อยแค่นั้นเองได้ล่าสุดก็เพิ่งไป ไปเที่ยวมาใช่มันก็โอเคครับ
ไปทริปอะไรที่ผ่านมา
ไปไป ฝรั่งเศสครับ แหมผม ครับแล้วผมแล้วผมก็ไปอังกฤษต่อไปทำงานต่อใช่ครับ
คนแอบแซวคลิปที่วีขี่คอเราคอนเสิร์ต
ครับ ครับอืม
เป็น moment แฟนเหรอไง
ก็นั่นแหละ ก็
moment นะนานๆมาที
มันก็ต้องมีกันบ้างมันก็ต้องมีกันบ้างนะ
แต่เขาแซวตัวเองว่าหน้าเขาไม่ได้เลยลงรูปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ได้ได้ สวยครับดูดีดูดี
อยากให้เขาขึ้นคอ
นะ ครับ
ชมคอนเสิร์ตเหรอยังไง moment นั้น
ไม่ก็ ก็ตัว แหมเราก็ตัวเล็กอะนะ
เออ
ก็แบกไหว
ก็คนเอเชียอย่างเรานะไปเจอพี่ๆสไตล์ยุโรปเขาก็จะตัวใหญ่กันหน่อย
อ๋อเรา
มันก็อาจจะมีบางเพลงที่มันมองมองไม่เห็นอะคือเราก็อยากดูอะไรอย่างเงี้ยคือผมผมว่าพอจะเห็นอยู่เพราะว่าผมเขย่งอะผมยังพอได้แต่ว่าแต่ว่าผู้หญิงเนี้ยตัวเล็กต้องขี่คอ
เออ แต่เขาไม่เห็น
อ่า
เหมือนเหมือนเขาเอาไปแซว
มันถึง อะไรนะฮะ
เหมือนเขาไปแซวด้วยตั้งชื่อหนังเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย
หนังเรื่องอะไรครับ
รูปนั้นแหละรูปรูปที่พี่วี
อ๋อไม่ผมแซวแบบเหมือนชัตเตอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเออแซวเฉยๆแต่ก็
ทริปนี้ไปนานไหมเก้าไปนานไหมทริปนี้
ไปเที่ยว ครับก็ ประมาณสิบวันฮะแล้วผมก็ไปอีกสิบวันทำงานต่อ มันก็ผมผมก็ไม่อยู่ไทยเลยยี่สิบวัน
แล้ววีกลับมาก่อนอย่างเงี้ยเหรอหรือ
ครับใช่ครับเขาก็ทำงานเขาผมก็ไปทำงานผม
เห็นช่วงหลังมานี่วีแบบว่าเวลาออกคอนเสิร์ตเดินสายคอนเสิร์ตนี่เขาจะแบบเซ็กซี่แบบเป็นพิเศษนะเธอ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออ
แต่คือผมว่าเขาก็เขาก็เขาก็เป็นสไตล์เขาอยู่แล้วนะ
เออ
อืม
เต้นพริ้วขึ้นนะช่วงนี้
หมายถึงหมายถึงวีอะเต้นผิวขึ้น
ไปถึงวิวเออ
โอ้ยผมผมก็เต้นผิว
เออ ได้
ผมก็ไม่เบา
จริงเหรอ
ใช่แต่ไม่ค่อยมีคนเห็นผมเต้นเท่านั้นเอง
จริงเหรอ
เออ
ครับ
มี
เป็น step ยังไงเวลาเต้นอะ โอ้ผิวเป็น step ไง
เออ
ต้องให้เขาสอนไหม
เขาสอนเขาเขาพิ้วไง
ไม่ไม่ ไม่เราก็เราก็ดูดูแล้วเราจำเอา
อ่าโอเค
อืม
ใช่จ้ะ
แล้วว่าช่วงช่วงนี้ happy เนาะความรัก
ปกติครับ
แต่เราไม่มีเบรกเขาเรื่องแบบว่าโชว์แบบเซ็กซี่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ไม่มีเลยไม่มีเลย
เออ
สบายชิล
เคารพการทำงานของกันและกัน
ครับ โอ้ยก็เขาก็ทำงานเขาก็มีความสุขเขาแล้วก็มันก็เป็น เป็นการ เขาคิดมาในหัวเขามีภาพเขาตัดสินใจได้เองเขาโตแล้วเขารู้ว่าเขาอยากทำอะไรไม่ทำอะไร
อ่าโอเคค่ะก้าวขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ